ความรู้สึกเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อันดับแรกตอนแรกก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าพอเหมือนกรรมการยิงคำถามมาแล้วเขาก็ให้เราพูดออกมาจากใจ หนูก็เป็นคนที่เซนซิทีฟนิดนึงก็เลยมีร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ MUT 62 ค่ะ เอิร์ธกัญญาณัฐ ม่วงนารีค่ะ
ตอนแรกเราก็คิดว่าแบบทุกคนอาจจะ ยิงคำถามมากันแน่เลยทุกๆคน แต่อันนี้คือเหมือนเขาให้เรามีโอกาสพูด และเขาก็ค่อยเสริมมาว่าอาจยิงคำถามมาแต่ละคน แต่ก็คือเขาก็จะไม่ได้แบบว่า มาแบบเป็นคำถามยากๆแล้วทุกคนไม่มีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนชื่อบีน่านะคะนางสาวพิมรดากิติวิสารวงศ์ค่ะ MUT 59 ค่ะ
ว่าไงคะศิษย์เก่าแตกต่างไหมคะ
ใช่ค่ะ แตกต่างค่ะรู้สึกว่าตื่นเต้นกว่าปีที่แล้วนะคะก่อนอื่นก็อยากจะขอบคุณนะคะทุกๆคนเลยค่ะที่ให้โอกาสบีน่าได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะเพราะว่าเราเนี่ยกลับมาในฐานะเด็กเก่าของ MUT เนาะเราก็จะต้องทำให้ดีขึ้นแล้วก็พัฒนามากขึ้นมากๆค่ะตื่นเต้นมาก
ไฟตกเลยไฟตกเลย
ค่ะสวัสดีค่ะ
MUT 56 ค่ะ แพรว แพรววณิชเรืองทองค่ะ ก็มีคำถามที่เกี่ยวกับ เรื่องที่มันเซนซิทีฟมากๆ
แล้วน้ำตา มันเป็นน้ำตาแห่งความสุขหรือว่าเป็นน้ำตาแห่งความที่อัดอั้นมา
น่าจะเป็นอย่างหลังค่ะ
แล้ว ถ้าเลือกได้อะค่ะอยากจะกลับไปเปลี่ยนแปลงคำตอบไหมคะ
ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้ก็คือพูดจากความรู้สึกที่มีข้างในจริงๆ
แล้วบรรยากาศในห้องก่อนที่แพรวจะเข้าไปกับ ได้เข้าไปจริงๆแล้วมันต่าง
จริงๆก็แอบต่างนะคะ เพราะว่าตอนจริงๆตอนก่อนจะเข้าก็ไม่ได้กังวลอะไรมาก พยายามผ่อนคลาย แต่พอเข้าไปออกมาแล้วก็ อันนี้มันน่าจะเป็นยังคงแบบยังอินอยู่นิดนึง แต่ก็ ความรู้สึกตอนนี้ก็ถือว่าเหมือนปลดโล่งค่ะ ก็ได้พูดในสิ่งที่เขาถามมาทั้งหมดก็ไม่ได้กักอะไรไว้
MUT 64 ขิงชุติการสุวรรณโคตรค่ะ
ก็ หนูคิดว่าหนูก็น่าจะบอกไปหมดแล้วนะคะ แต่ถ้าจะให้บอกเป็นพิเศษก็คือว่าหนูเนี่ย ทำเต็มที่ทุกวันนะคะ ถึงแม้ว่ามันเหนื่อย คือหนูบอกเลยว่ามันเหนื่อยมาก หนูไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้ แต่ว่า หนูก็จะทนกับมันค่ะ แล้วหนูก็จะต่อสู้ หนูคิดว่านี่คือแพลตฟอร์มในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ในการเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ มากมาย ก็ ขอขอบคุณนะคะสำหรับคำติชมแล้วก็ ความรู้ต่างๆนะคะ ที่คอยให้กันมาตลอดค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองเลยครับ
สวัสดีค่ะ ยุยี่ธิดาพรเกตทอง MUT 52 ค่ะ
คือจริงๆแล้วเหมือนเราเปิดใจคุยกับ คนที่ ท่านคณะกรรมการนะคะ เหมือนเราเปิดใจทุกอย่างกับเขาเลยมากกว่า มันเลยทำให้ความรู้สึกบางอย่างที่แบบติดอยู่ในใจอะไรเงี้ย มันเปิดเผยออกมา ก็เลยทำให้เราแบบเสียน้ำตาบ้าง <laughs> มันเหมือนเราได้แบบเล่าเรื่องของตัวเองให้คนอื่นได้ฟัง ได้แชร์ประสบการณ์ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆก็รู้สึกปลดล็อกขึ้นค่ะ เพราะว่าเหมือนพอเราไม่มีอะไรที่ต้องปิดบัง เราได้แชร์เรื่องของเรา ออกให้คนอื่นฟังได้ 100% เนี่ยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นค่ะ มันคือความจริงทั้งหมดเลยที่เราบอกไปแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเราเองค่ะ มันก็ไม่มีอะไรที่แบบผิดพลาด จริงๆก็อยากจะบอกนะคะว่า ให้คะแนนเพิ่มอีกเยอะๆก็ได้นะ ผลออกมายังไงคือเราคาดเดาไม่ได้จริงๆ แต่ถามว่าเราทำเต็มที่แค่ไหน เราทำเต็มที่ 100%
ค่ะ สวัสดีค่ะ นางสาวอดิศราปุเรชตังค่ะ ชื่อเล่นชื่อแบมนะคะ อายุ 21 ปีค่ะ
มันเป็นความทรงจำสมัยที่แบมไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาค่ะ ไปเจอเหมือนบททดสอบชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่อันหนึ่งค่ะมันเป็นช่วงเวลาชีวิตที่แบมต้องไปเจอความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เรา sensitive กับเรื่องนี้เป็นประสบการณ์หนึ่งที่มีทั้งดีและก็ไม่ดีแล้วกรรมการเขาก็ถามเจาะลงไปค่ะก็เลยรู้สึกว่า sensitive คือเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นค่ะเพราะว่าตอนนั้นที่แบมไปแลกเปลี่ยนเนี่ยแบมอายุแค่15 16แล้วก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ไม่กล้าพูดความคิดของเรามาไม่กล้า voice my opinion ไม่กล้า voice ว่าเราคิดยังไงอยู่ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นปมที่ว่าเราเก็บขึ้นมาแล้วมันระเบิดออกมาทำให้มันเกิดเป็นบาดแผลในใจของเราอีกอย่างหนึ่งอะค่ะก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่สอนทำให้เราคิดได้ว่าถ้าเรามีอะไรเนี่ยเราควรจะพูดออกไปไม่ควรจะเก็บมันไว้ค่ะ สุดท้ายเราก็เลยอยากจะบอกว่าขอบคุณกรรมการทุกท่านจริงๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสบายใจขึ้น แล้วก็รู้สึกดีกับการทำกิจกรรมในครั้งต่อไปค่ะ
อยู่แนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ MUT 50 ค่ะศรีรักษ์ทรงศรีค่ะ
ห้องวันนี้เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกกดดันไหม
ไม่นะคะ เพราะว่าเขาถามความแบบจริงของเราอะเราก็ตอบไปตามความจริง ไม่รู้สึกกดดันอะไรค่ะ และอีกอย่างก็คือรู้จัก คณะกรรมการส่วนใหญ่อยู่แล้วเงี้ยค่ะ หมายถึงเคยเจอกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยตอบเป็นปกติไปไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันจะต้องกดดันอะไร
เพราะความที่เราเป็นคนกล้าพูดกล้าตอบมันเลยทำให้เราไม่กดดันหรือเปล่า
หรือว่าไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าอย่างคำถามบางคำถามอย่างเงี้ย มันก็จุกอยู่
รู้สึกภูมิใจกับตัวเองมากที่พาตัวเองมาถึงจุดนี้
เราก็เลือกที่ จะทำโอกาสตรงนี้ให้ดีที่สุดไม่รู้ว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไง เราจะไปอยู่จุดไหน แต่วันนี้เราทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำให้เหมาะ กับที่เขามอบโอกาสมาให้เรา
แล้วมีอะไรอยากจะบอกกรรมการเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ ขอบคุณกรรมการทุกคนที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ได้พิสูจน์ว่าตัวเรา มีดีแค่ไหนค่ะ
เราแนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ MUT 96 ค่ะ Dream ชนาการสุขสถิตค่ะ ตอนนี้อายุ 26 ปีค่ะ ก็จริงๆ ปีนี้แอบกดดันเล็กๆ นิดนึงค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วแบบ มาชิลๆแล้วเรารู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าก็เลยกดดันมากขึ้นว่าข้างในจะถามเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า เราจะทำได้ดีเหมือนปีที่แล้วไหมอะไรเงี้ยค่ะ
แนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วีนาปวีนาซิงห์ค่ะ MUT 08 ค่ะ
รู้สึกกดดันไหมคิดว่าตัวเองทำได้ดีไหมคะในห้องนั้น
คิดว่าทำได้ดีค่ะ แล้วก็พูดในสิ่งที่อยากจะพูดไป แต่ว่า ก็ <laughs> ทำได้ดีที่สุดแล้วค่ะณวินาทีนั้นค่ะ
มีน้ำตาไหมคะ
มีนิดนึงค่ะ เพราะว่าเล่าประสบการณ์ในชีวิตให้ พี่ๆในห้องฟังอะค่ะ แล้วก็รู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็ รู้สึกดีใจที่อย่างน้อยเราได้เล่าประสบการณ์ของเราให้เขาฟัง แล้วก็เขาเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นค่ะ
เคยแนะนำตัวเองนะคะ
สวัสดีค่ะ ปามี่ปฏิญญาตรีวัฒน์กุล MUT 61 ค่ะ เนี่ยได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีประกวด Miss U แล้วลองไปไหม เพราะว่าเราเนี่ยน่าจะไปได้เพื่อแบบเหมือนจะได้ลองว่าถ้าสมมติเรามา ด้านนี้ด้านนางแบบนางงาม หรือว่าด้านวงการเนี่ยเราจะไปได้ขนาดไหน
แนะนำตัวค่ะ
แนะนำตัว สวัสดีค่ะ ชื่อวันวิสามายาโกลเบนหรือชื่อเล่นมายาค่ะ
อะไรกับท่านคณะกรรมการไหมคะ
อยากบอกว่าขอบคุณที่เปิดใจแล้วก็ฟังข้อความที่มายามีให้แบ่งที่มายาแบ่งให้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับโอกาสนี้ และหวังว่าเราจะได้ทำงานกันอีกต่อไป ยาวๆ และตอนนี้ อาจจะไม่ใช่วันนี้ แต่ว่าหลังจากที่ประกวดเสร็จถ้าเราได้มงเราจะ ฝึกทุกวัน เพื่อเตรียมพร้อมให้นำมงที่ 3 กลับมาเมืองไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
MUT 45 ค่ะ อิงระดามณีกาญจนรัตน์ ค่ะ ตอนนี้โล่งแล้วค่ะ คือตอนแรกก็มีความกังวลเล็กน้อยว่ากรรมการจะจี้จุดเราตรงไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วแบบอยากตอนนี้ได้ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวของตัวเองอะปล่อยออกไปให้กรรมการได้รับทราบแล้วก็ได้เห็นกันหมดแล้ว
สวัสดีค่ะ MUT 97 ด้าแมนดาชาลิสาออฟดัมค่ะ
อาจจะเป็นคณะกรรมการถามว่า ล่าดูเป็นคนที่ร่าเริงเวลาอยู่ในกองเขาถามว่ามีเรื่องไหนที่สะเทือนใจไหม ก็เลยเล่าไปเรื่องครอบครัวค่ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนก็เลย น้ำตาไหลเลย
ความรู้สึกเมื่อสักครู่รู้สึกว่ามันปลดล็อกเราหรือยังคะ
รู้สึกว่าปลดล็อกค่ะรู้สึกว่าเราได้เล่า หลายๆอย่างในตัวเราที่เขาอาจจะไม่ได้รู้มาก่อน
ท่านกรรมการให้คำแนะนำเราว่าอย่างไรบ้าง
เขาบอกว่าให้ทำทุกวันให้ดีที่สุดแล้วก็ให้โทรหาคุณแม่ค่ะบอกว่า เนี่ยคุณแม่ภูมิใจไหมว่าแบบเรามาอยู่ตรงนี้ได้
มีอะไรอยากจะแนะนำกับคนที่อยู่ใน ความรู้สึกเดียวกับเราเพื่อให้เขาปลดล็อกปัญหานี้บ้างไหมคะ
จริงก็อยากจะให้เขาสู้ในทุกวันค่ะเพราะว่า ถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเราพร้อมสู้อ่ะทุกอย่างมันจะดีขึ้นแล้วก็ให้มองหาคนที่ใกล้ตัวแล้วก็คนที่เรารักแล้วก็บอกเขาความในใจ ค่ะ
ค่ะเมย์ค่ะณัฐพัฒน์พงษ์ประพันธ์ MUT 05 ค่ะ ใช่ค่ะเมย์หรือรถเมย์มันไม่ใช่ตัวตนของเราเลย แล้วพอมาเวทีเนี้ยหนูไม่มีทั้งความกดดัน ไม่มีทั้งการที่ใครจะต้องมาก่อขู่ว่าฉันจะต้องเป็นอย่างนั้น ฉันต้องเป็นอย่างนี้ I just be myself in every day. I enjoy in every day แต่ ทุกคนก็เห็นว่าหนูสนุกกับทุกวันจริงๆ
สวัสดีค่ะ ใบตองจริรัตน์เพชรโสนะคะ ตองตอนนี้อายุ 27 ปีแล้วค่ะ
ความรู้สึกเมื่อสักครู่เป็นอย่างไรบ้างคะ
คือ เหมือนปลดปล่อยค่ะ ความรู้สึกก็คือเหมือนได้เล่า ตั้งแต่เราเด็กๆมาจนถึงตอนนี้ ให้กรรมการได้รู้ว่าค่ะว่าใบตองจริรัตน์เพชรโสมเป็นใคร การเดินทางในชีวิตของเรามามันเป็นยังไง
คิดว่าจากการปลดปล่อยเมื่อสักครู่อะเส้นทางในชีวิตของเราอะมีมุมมองไหนที่อยากจะเปลี่ยนบ้างครับ
ไม่มีเลยค่ะ คือใบตองรู้สึกว่า ถ้าหากว่าเปรียบเทียบชีวิตมันเป็นการเดินทางเนาะ ในทุกๆเส้นทางในทุกๆ stop อะค่ะที่ใบตองได้ผ่านมาในชีวิตอะ มันเป็นส่วนสำคัญที่มันเป็นส่วนประกอบให้การเดินทางนี้มัน เป็นการเดินทางที่สมบูรณ์แบบอะค่ะแต่จริงๆแล้วคำว่าสมบูรณ์แบบบนโลกใบนี้มันไม่มีอยู่จริงหรอกแต่ว่าใบตองไม่อยากเปลี่ยนเส้นทางนี้เลยเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเส้นทางที่มันเต็มไปด้วยแบบทางขรุขระทางที่ยากลำบาก เดินเท้าอะไรเงี้ยแต่มันเป็นเส้นทางที่มันสอนเรา มันเป็นสิ่งที่มันทำให้ใบตองเป็นใบตองทุกวันนี้จริงๆอะค่ะ มีค่ะก็คือเป็นใน part ของเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนาะที่เป็นงานที่ใบตองทำอีกด้านหนึ่งก็คืองานของนักอนุรักษ์ค่ะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ใบตองยังไม่ได้เล่าให้ท่านคณะกรรมการฟังเนาะเพราะว่าใบตองอะทำงานอนุรักษ์มาตั้งแต่เด็กๆค่ะแล้วมันเป็นส่วนสำคัญมากๆเป็นเรียกได้ว่าเป็นชิ้นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดเลยอะที่มันเป็นจิ๊กซอว์ต่อให้มันเป็นภาพใหญ่มันเป็นตัวใบตอง
ใช่ไหมโอเคแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีนะคะทุกคนชื่อเอมมี่คิมซอยนะคะ MUT 26 ค่ะ
มันเป็น เขาถามถึงเรื่อง personal จริงๆ มันเป็น case by case basis แล้วของเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆ แต่ทุกอย่างก็เคลียร์ไปหมดแล้ว so it's okay จากนี้ไปก็จะเห็นพัฒนาการ ค่ะ
โอเคเป็นน้ำตาแห่งพัฒนาการใช่ไหมครับเมื่อกี้
ใช่ค่ะ มันเป็น สิ่งที่เขาพูดมันเป็นเรื่องจริงแล้วเป็นเรื่องที่เราควรที่จะ เอาออกไปจากชีวิต แล้วก็เดินหน้าต่อไป แล้วถ้าเราจัดการตรงนี้ได้ เราก็จะ ไปได้ไกลจริงๆ เพราะมันเป็นคำแนะนำค่ะ
ยังมีคำตอบไหนที่เราอยากกลับไปตอบอีกครั้งไหมครับ
ไม่มีค่ะ เพราะเมื่อกี้หนูเปิดเผยทุกอย่างเลย
คิดว่ามันมีประโยชน์ที่สามารถแนะนำคนอื่นได้ในเรื่องอะไรบ้าง
สิ่งที่หนูโดนแนะนำไปเมื่อกี้นะคะ หนูก็สามารถไปช่วยคนอื่นได้ ในเกี่ยวกับ family ใน toxic family หรือว่าถ้าเรารู้สึกมันแบบเราถูกกดดันจากพ่อแม่ หนูก็สามารถช่วยคนในสังคมเราได้ โดยเฉพาะเด็กไทยที่รู้สึก กดดันเรื่องเกรดหรือว่าเรื่องเรียน หนูก็สามารถช่วยตรงนี้ได้ เป็นที่พึ่งพา เป็นผู้ให้กำลังใจให้เขาได้ค่ะ
ถ้าพูดในถึงเรื่องของการตัดสิน เมื่อสักครู่คิดว่าผลมันสามารถทำให้เรา ไปถึงมงได้เลยไหมคะในรอบเมื่อสักครู่นี้
แพรวมีความกดดันอะไรอยากจะบอกพวกเราไหมคะ
ไม่มีความกดดันเหรอ ไม่มีนะ ไม่มีเลย ก็คือแบบ express ตัวเองออกมาเต็มที่ มันไม่มีอะไรที่กดทับแล้วค่ะ
แล้วสา
เหมือนเมื่อกี้เราเน้นแค่กับปัจจุบันกับอดีต แต่คิดว่ากรรมการคิดว่าถ้าไม่พูดต่อให้ไม่พูดไปกรรมการน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเรามองอนาคตไว้ อะไรยังไงประมาณนี้
เหตุการณ์จากในห้องเมื่อกี้คิดว่าเขาเชื่อในสิ่งที่หนูพูดไหมคะ
1,000,000%ค่ะ คือไม่มีดาวเลยว่าเขาจะสงสัยอะไรกับสิ่งที่เราพูด เพียงแต่ว่า
บอกไว้
เรื่องมันค่อนข้าง personal เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่า กรรมการอ่ะจะตัดสินเราแบบไหนหมายถึงจะให้คะแนนหรือจะ perceive เราในทิศทางไหน เพราะมันคือมันไม่เรื่องที่ถามมันไม่ใช่เรื่องที่วัดอะไรได้เลยว่าคนนี้เหมาะกับจะเป็น Miss Universe Thailand หรือเปล่า มันเป็นแค่อีกหนึ่งวิธีที่เขารู้จักเราแบบลึกขึ้น เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการที่รู้จักลึกเนี่ย มันจะทำให้เขาช่วยในการตัดสินใจเขาได้มากมากน้อยแค่ไหนว่า คนนี้เหมาะสมหรือยังไง
เมื่อเทียบกับปีก่อนครั้งนี้เรารับมือได้ดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นมากมากทุกอย่างเลยค่ะ ก็ตัดความกดดันความคาดหวังของคนอื่น แล้วอยู่กับปัจจุบันมีความสุขกับตัวเอง ก็คือพยายามเครียดให้น้อยที่สุด เพราะปกติเป็นคนที่อยากได้อะไรหรือตั้งใจทำอะไร จะเป็นคนมุ่งมั่นจนมันเป็นคำว่าเครียด มันจะดูซีเรียส มันจะดูไม่เปิดให้คนอื่น จะดูไม่ approachable มันเราอาจจะเหมาะสมที่สุดแล้วแหละ เพียงแต่ว่าเราอยู่ในถุง นั่นคือสิ่งที่อยากจะเปรียบเทียบให้เขาฟัง
และปีนี้เราเป็นชุดที่ดีที่สุดของกรรมการหรือยังคะ
ไม่รู้ด้วยสิว่ากรรมการอยากได้ชุดแบบไหน แต่เรารู้ว่าเราเป็นชุดที่ดีที่สุดของตัวเอง เราเป็นชุดที่ออกจากถุง แขวนเรียบร้อย รีดเรียบร้อย เช็คทุกอย่างตะคงตะเข็บซิป คือเป็นชุดที่สมบูรณ์แบบในแบบที่ชุดนี้มันจะเป็นได้
บรรยากาศระหว่างปีนี้กับปีที่แล้วในห้องสัมภาษณ์ใช่ไหมคะเอาจริงๆจำปีที่แล้วไม่ได้เลยอะค่ะ <laughs> แต่ว่าก็รู้สึกว่าปีนี้ก็ทำไมทุกคนเดินออกมาร้องไห้แล้วทำไมหนูถึงออกมาเหมือนตลกคาเฟ่เลยหนูแบบไม่มีซีนร้องไห้ไม่มีอะไรเลยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ กวางแพรวัชราชมิตร MUT หมายเลข 71 ค่ะ
ค่ะโอเคเนาะ
<laughs> ไม่ได้คิดอะไรเลยใช่ พยายามแบบพูดถึงตัวเองให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เพราะว่าปีที่แล้วเราตอบในมุมที่เราคิดว่าเขาจะถามเราต่อแต่ปีนี้เราแบบเขาถามปุ๊บเราตอบให้จบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องถามตอบแล้วเพราะหนูสรุปให้หมดแล้ว
ครูอ่ะแนะนำตัวลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ พรฟ้านะคะ ปุณิกากุลสุนทรรัตน์ค่ะ MUT 18 ค่ะ
มีน้ำตาแต่ยังมีรอยยิ้ม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ
เมื่อกี้ก็โดน พูดเกี่ยวกับ feeling ตัวเอง ก็เลยแบบมีน้ำตา แต่ก็ยังมีรอยยิ้มอยู่ เพราะว่ายังไงมันก็เป็นชีวิตเราเนาะ
จากสิ่งที่เราพูดไปทั้งหมดอะค่ะ มันสามารถ บอกหรือแนะนำใครที่เกิดในสถานการณ์เดียวกับเราได้บ้างคะจากเรื่องราวนี้
ถ้าเราเจอสถานการณ์ที่กดดันอะให้เราคุมสติเยอะๆ ให้เราเป็นตัวเอง อยากร้องร้องเลย คุณเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากเป็น แต่อย่างเดียวคืออย่าทำร้ายคนอื่น แค่นั้นพอหรือว่าอย่าแบบกดดันตัวเองมากไป ถ้ารู้สึกว่าตัวเองขาดสติก็โอเค เอาใจกลับมาอยู่ที่ตัวเอง กลับมาอยู่ที่คำพูดของตัวเอง หรือว่าหายใจเข้าลึกๆ ดังนั้นคือทุกคนมันเจอสถานการณ์กดดันอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะคุมได้แค่ไหน
เป็นคำแนะนำที่ดีมากนะ คิดว่าคะแนนในรอบนี้จะส่งเราถึง top 5 หรือว่าถึงมงเลยไหมครับ
ก็อยากให้เป็นคะแนนที่ คือต้องบอกก่อนว่า วันที่ 9 เป็นวันเกิดของพรฟ้า และวันที่ 10 คือวัน final ก็อยากให้คำตอบทั้งหมดที่พรฟ้าตอบไป มันเป็นของขวัญให้กับตัวพรฟ้าเองในวันที่ 10 วัน final ค่ะ
สุดท้ายพี่อยากฝากให้ฝากบอกอะไรกับท่านคณะกรรมการไหมคะ
อันนี้มองพี่บิ๊กหรือมอง
ก็
สิ่งที่หนูตอบไปมันมาจากข้างในหนูจริง ๆ ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ หนูก็ ดีใจนะคะ ที่ได้เป็นหนึ่งในผู้เข้าประกวดของ MUT ปี 2020 ขอบคุณบ้านหลังนี้ที่ให้โอกาสพรฟ้ามาก ๆ ถ้าพรฟ้า สามารถทำประโยชน์อะไรให้กับบ้านหลังนี้ได้พรฟ้าจะทำโดยที่ไม่มีข้อกังขาเลยค่ะ
แนะนำตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปัญญาปราลีร่วมรักนะคะ MUT 92 ค่ะ
จริงๆอ่ะ หนูว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดี ดีตรงที่ว่าเราได้พูดในสิ่งที่เราอยากจะพูด แล้วก็เหมือนได้รู้ตัวเองมากยิ่งขึ้นว่า ชีวิตของหนูอะที่ผ่านมามันมีอะไรเยอะมากกว่านั้น บางทีการมาอยู่ตรงนี้มันทำให้หนูหลงลืมบางอย่างที่หนูคิดว่ามันเคยสำคัญที่สุด แต่พอด้วยความอะไรหลาย ๆ อย่าง ปัจจัยภายนอกหลาย ๆ อย่าง มันทำลายตัวตนข้างในเราเยอะเกินไป จนเราลืมไปว่าเราอะ มีดีกว่าที่เราอะเคยจำได้
สิ่งที่เราลืมไปแล้วเราคิดว่ามันดีอะค่ะ เราจะเอากลับมันมาทันวัน final ไหม
ต้องเอากลับมาสิคะ <laughs> คือ มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับหนูที่หนูเคยมี แล้วหนูมองว่าถ้าเกิดหนูไม่เอาพลังตรงนั้นมา มันน่าจะพลาดที่สุดในชีวิต เพราะว่าหนูอะพูดกับตัวเองตลอดว่า <coughs> หนูไม่เคยมีสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต เพราะว่าทุกอย่างคือการเรียนรู้ แต่ถ้าเกิดวันนั้นหนูไม่เอาพลังตรงนั้นมา หนูว่ามันคงเป็นสิ่งแรกที่หนูคิดว่าน่าจะพลาดที่สุดในชีวิตเลย และคิดว่าไม่น่าพลาดหรอก เพราะตอนนี้หนูรู้แล้วว่าหนูมาทำอะไรที่นี่
เพราะพี่ก็มี
เป็นกระเป๋าของราชทานเป็นเทคนิคลายสม็อกของโครงการกำลังใจนะคะโดยพาวภาแล้วก็ชุดด้วยค่ะ ชุดเป็นผ้าทอเกาะยอจากทัณฑสถานหญิงสงขลา มาโปรโมทให้พี่ๆเผื่อพี่ๆสนใจ ค่ะ
ค่ะแนะนำตัวเองค่ะ
ค่ะหนูมิ้นพรปริยา MUT 30 ค่ะพรปริยาจำนงบุตรค่ะ คำถามที่มินคิดว่ายากสำหรับมินก็คือคำถามที่แบบเกี่ยวกับส่วนตัวของมินว่าทำไม เปลี่ยนจาก งานแอร์มาเป็นเรือนจำอะค่ะแล้วก็มันเป็นคำถามที่เกี่ยวกับ sexual harassment ที่มินโดนมาด้วย มันก็เลยแบบว่าคือพอมันสื่อสารเนี่ยมันมีแต่ความรู้สึกออกไป มันก็เลยแบบเหมือน touch เรานิดนึงก็เกือบจะร้องไห้นิดนิดค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูค่ะ น้องบิวนะคะณัฐฐาทองแก้วค่ะ MUT 38 ค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 ของหนูค่ะ
ก็โล่งมากค่ะ เพราะว่าก่อนเข้าเราได้คิวหลังๆด้วยเนาะแล้วก็รู้สึกกดดันตั้งแต่ตื่นนอนเลย เอ้ยว่าวันนี้เราจะโดนถามคำถามอะไรบ้าง เพราะปีที่แล้วก็ยังจำความรู้สึกได้ดีว่ามันลุ้นแล้วมันแบบกดดันขนาดไหน
ค่ะ สวัสดีเจ้า น้องจื้อซินดี้อเล็กซานดรานะเจ้า เสียงหนูมันจะเมียงแบบแปลกๆ เพราะหนูติดรอเรือ
เฮาเคยปะกันตอนที่แต่งตัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ตอนแรกหนูเขินพี่มากเลย หนูก็ไม่กล้าทัก หนูก็นั่งเจียมตัวก็แบบตอนแรกอะค่ะ ตอนที่จะเข้าห้องน้ำแล้วรู้สึกว่าเรารอนานมากแม่ ก็เลยแบบโอเค เราข้าม step ไปเลยค่ะ ไปซ้อมชุดว่ายน้ำยั่วๆเลยค่ะ พอเราเข้าไปมันเหมือน feel happy เขาก็ถามอะไรเราเราก็ตอบไปแล้วรู้สึกว่าเราเป็นตัวเองมากเลยแบบไปทำกรรมการโจ๊กมาเลยกรรมการถามมาก็โจ๊กทุกคำตอบเลยพอออกมาก็เลย happy ค่ะ
แนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ ออยเปียธิดาโพทอง MUT 09
ความกดดันในครั้งเนี้ยมันเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาไหมครับ
รู้สึกว่ากดดันกว่าทุกครั้งนะคะ รู้สึกว่า ท่านคณะกรรมการดูจริงจังมากกว่าที่หนูเคยผ่านมาเนาะ แล้วก็เขาดู ใส่ใจแล้วก็ ตั้งใจที่จะ ดู เรามากเลยค่ะ
ต้องตอบคำถามนักเรียน แต่วันนี้เหมือนต้องเป็นนักเรียนเองมีความรู้สึกไงบ้าง
เอาจริงๆตอนแรกกดดันเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าห้องแล้วเราเห็นเพื่อนที่เดินออกมาจากห้องอะร้องไห้ แล้วเราก็คิดว่าทำไมถึงร้องไห้ แต่พอเราเข้าไปเองแล้วอะ บรรยากาศ มันสบายมากกว่าที่คิด แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ เรารู้อยู่แล้ว เป็นเรื่องของตัวเราเอง แล้วมันเขาเรียกอะไรอะมันเป็นเรื่องที่เรา อ่อนไหว sensitive กับคำคำนี้ที่จะพูดออกมา แล้วพอเราพูดออกมาเราก็จะมีความคลอนิดนึง เรารู้สึกว่าก็คือตัวเราเองที่เราจะต้องตอบออกไปนั่นแหละค่ะ
เมื่อสักครู่ <laughs> มีแอบน้ำตาปริมๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าได้เล่าเรื่องเหตุการณ์สึนามิ ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็กรรมการก็พยายามให้พูด ว่า moment นั้นเรารู้สึกยังไง มันก็เหมือนเป็น flashback กลับขึ้นมาในหัว
ในการประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยรอบนี้ถือว่าเป็นรอบใหญ่อีกรอบหนึ่งเลย
ค่ะ
สิ่งที่เราทำไปหมดทั้งหมดเมื่อสักครู่อ่ะคิดว่ามันจะส่งให้เราถึง top 5 หรือว่าถึงมงเลยไหมคะ
แน่นอนค่ะ เพราะว่า message ที่เราบอก มันเป็น message ที่มันผ่านประสบการณ์เราจริงๆ และมันไม่ใช่แค่เล่าแค่ความเจ็บปวด แต่ความเจ็บปวดเนี่ยควีนทำยังไงถึงเป็นพลังที่มาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับคนอื่นๆในสังคม คนอื่นๆที่รอโอกาส ควีนมั่นใจว่าสิ่งที่ควีนได้บอกไป จะเปลี่ยนใจใครหลาย ๆ คน ว่านี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนควรที่จะทำกันมากขึ้นในสังคมโลกมนุษย์ตอนนี้
สุดท้ายอยากฝากขอบคุณอะไรท่านคณะกรรมการไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสควีนได้เล่าเรื่อง ที่จริงๆ อยากเล่าตั้งแต่วันแรก แต่ วันนี้พอได้เล่าไปทั้งหมดก็ อยากให้กรรมการได้รู้สึกว่า รู้สึกเห็นตรงกันว่าวันนี้ถ้าเราจะ ทำอะไรดีๆ เราควรที่จะเริ่มจากการรักตัวเอง แล้วก็ส่ง message ที่ควีนได้บอกไปในห้องนี้ค่ะให้กับทุกคน ควีนเชื่อว่ากรรมการหลาย ๆ ท่านก็คิดในแนว เดียวกัน
สวัสดีค่ะ อายพิชุดาคำยศค่ะ MUT 77 ค่ะ ก็เอาความเป็นตัวเองออกมา กรรมการเขาก็ต้องการความเป็นตัวเองของเรา เราร้องเพลงได้ เราร้องหมอลำได้ เขาก็เลยให้เราทำแต่มีความสุขแล้วเขาก็ชื่นชอบ หนูดีใจมากเลยค่ะ
เออให้ดู finale หน่อยเร็ว perform ดีๆ มันจะได้ตื่น ง่วงกันไปหมดแล้วเนี่ย เออไปหมุนไปและ
ไม่ได้
full turn ไป เออดี
สวัสดีค่ะ
ตื่นแล้ว
อย่าเพิ่งเหนื่อยนะคะ คนสุดท้ายแล้วค่ะ
ไม่เหนื่อย
สบายมาก
รอคอย
ค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้มทวีพรพิงจำหลัดค่ะ อายุ 24 ปีค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกกรรมการสัมภาษณ์นานมาก ไปโดนจี้อะไรมาจ้ะ
ก็โดนถามเรื่องตอนเด็กๆค่ะแบบถามแบบจุดที่มัน pain ที่สุดของชีวิตอะคืออะไร เรามีอะไรที่แบบ อยากจะเล่าไหม นั่นแหละค่ะ ก็ บ่อน้ำตาแตกกันเกิดขึ้น
เรื่องจากตอนเด็กตอนนั้นน่ะ จนถึงทุกวันนี้มันทำให้เราเข้มแข็งมากขนาดไหน
เข้มแข็งมาก เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่า เราจะต้องไปข้างหน้าอย่างเดียว เราจะไม่ถอยหลัง เราหยุดอยู่กับที่ได้แต่เราจะไม่ถอยหลังกลับไป
เคยได้ คือได้ยินว่าอุ้มเป็นคนที่มี mindset ดีมากกับเรื่องการมาประกวดนางงาม เช่น มองว่ามันไม่ใช่การแข่งขัน แต่มองว่าตัวเองเป็นแฟนนางงามคนหนึ่งที่มาอยู่กับกลุ่มเพื่อนนางงาม มองว่าเป็นมุมที่ดีนะ มันทำให้เราดูสนุก
ใช่
เพราะเราคิดอย่างนี้ใช่ไหมเราเลยสนุกกับมันในทุกๆวันที่เก็บตัวอยู่
ใช่ เพราะว่าอุ้มอ่ะเป็นคนที่ดูนางงามมานานมาก แล้วเราชอบเคาะปึ้งนี่มงใหญ่ ร่องหนึ่งร่องสองร่องสามแล้วอีกอย่างเราก็ชอบอะไรที่มันสวยๆงามๆอ่ะ
จักรวาลอยู่แห่งหนใด อยากจะไปเปล่งแสงเป็นดาว ส่องประกายสว่างพร่างพราว ตรงสุดปลายขอบฟ้าไกล และความงาม หนึ่งความฝัน จะไขว่คว้าสักวันให้ได้สมดังใจด้วยความคิด ความเป็นเธอสะท้อนความงามจากข้างในจักรวาลนี้คือเธอ เธอคือความงดงามมันเฉิดฉายด้วยคุณค่าในเธอ ปลุกความหวังให้คนมากมาย เพราะเธอคือพลังที่เปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นดังใจ เพราะว่าจักรวาลที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วข้างในตัวเธอ และความงามหนึ่งความฝัน จะไขว่คว้าสักวันให้ได้สมดังใจด้วยความคิดและความเป็นเธอสะท้อนความงามจากข้างในจักรวาลนี้คือเธอ เธอคือความงดงามมันเฉิดฉายด้วยคุณค่าในเธอ ปลุกความหวังให้คนมากมาย เพราะเธอคือพลังที่เปลี่ยนโลกนี้ให้เป็นดังใจ เพราะว่าจักรวาลที่ยิ่งใหญ่อยู่ตรงนี้แล้วข้างในตัวเธอ